ท่านเทิดชาติชัยพงษ์เชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเทิดชาติชัยพงศ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เชียงรายเขตห้าพรรคเพื่อไทย ขอหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวเชียงรายเขตห้าอำเภอเทิงอำเภอพญาเม็งรายอำเภอขุนตาลและตำบลบุญเรืองอำเภอเชียงของในห้าเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งครับ ขอขยายเขตไฟฟ้าเพื่อการเกษตรบ้านห้วยก้างครับสไลด์ลงได้ครับในเขตอำเภอเทิงอำเภอพญาเม็งรายบ้านห้วยก้างตำบลไม้ยาอำเภอขุนตาลบ้านป่าตาลบ้านร่องขุนบ้านพระเนตรครับเพื่อป้องกันอันตรายและส่งเสริมการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ เรื่องที่สองครับ ขอขยายขอไฟฟ้าในเขตตำบลยางหอมกฎกมที่หนึ่งร้อยครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และความสะดวกในการสัญจรไปมาลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในการสัญจรไปมาในพื้นที่ครับ เรื่องที่สามครับขอขุดลอกหนองอิงหลวง หนองอิงหลงบ้านห้วยไคร้ตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับเพื่อใช้เป็นแก้มลิงในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งและส่งเสริมอาชีพการเกษตรให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนครับเรื่องที่สี่ครับขอปรับปรุงสถานีสูบน้ำไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ บ้านน้ำแพร่บ้านทุ่งสีเกิดบ้านต้นปล้อง อำเภอเชียงของนะครับบ้านร่องแช่อำเภอเทิงบ้านห้วยหลวงตำบลเวียงอำเภอเทิงเพื่อการเกษตรการประกอบอาชีพและส่งเสริมรายได้ของเกษตรกรครับเรื่องที่ห้าครับขอก่อสร้างฝายคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวนสามจุดกั้นห้วยแล้งนะครับบ้านน้ำแพร่เป็นที่กักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรในฤดูแล้งครับซึ่งเป็นห้วยสำคัญในพื้นที่ของหมู่บ้านในการทำการเกษตรครับท่านประธานครับปัญหาของพี่น้องประชาชนทั้งเรื่องไฟฟ้าเรื่องการเกษตรทั้งเรื่องน้ำทั้งเรื่องของราคาพืชผลการเกษตรต่างๆนั้นเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากทั้งสามอำเภอหนึ่งตำบลนั้นมีมากครับแต่วันนี้ขอนำเสนอห้าเรื่องให้กับท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อีกสามท่านนะครับท่านพานุวัฒน์สะสมทรัพย์นะครับท่านวรส ศิริลักษณ์นะครับท่านทิพา ปวีณาเสถียรนะครับเชิญท่านพานุวัฒน์สะสมทรัพย์ครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายพานุวัฒน์สะสมทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมเขตสามพรรคชาติไทยพัฒนา วันนี้ผมมีเรื่องหารือเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอกำแพงแสน และอำเภอข้างเคียง รวมทั้งหน่วยงานรัฐในส่วนของโรงพยาบาลกำแพงแสน ซึ่งสถานที่แห่งนี้ไม่เพียงพอต่อความต้องการ เนื่องด้วยโรงพยาบาลกำแพงแสนเป็นโรงพยาบาลชุมชนเครือข่าย แม่ข่าย ขนาดใหญ่ระดับ เอ็ม ทู ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงมีประชากรในอำเภอกำแพงแสนเนี่ย หนึ่งแสนหกพัน กว่าคน บวกกับอำเภอดอนตูมและอำเภอบางเลนอีก หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคนรวมแล้ว สองแสน สองหมื่น กว่าคน ซึ่งในขณะที่โรงพยาบาลกำแพงแสนเองมี อาคารผู้ป่วยนอกแค่หนึ่งหลังขนาดสองชั้น แล้วก็ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อายุการใช้งานก็ ยี่สิบเก้า ปี แถมยังต้องรองรับผู้ป่วยเนี่ยเฉลี่ยแล้ววันละเจ็ดร้อยราย พอผมทราบปัญหานี้ก็ได้ไปหารือกับทางผู้บริหารของโรงพยาบาลกำแพงแสน ก็ได้ข้อสรุปว่าเราสมควรที่จะแก้ไขปัญหาระยะยาว ทางโรงพยาบาลก็ได้ ออกแบบก่อสร้าง อาคารผู้ป่วยนอก วินิจฉัยและก็บำบัดจำนวนห้าชั้น แบบก่อสร้างมาตรฐานของกอง แบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร จำนวนหนึ่งหลัง ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยห้าร้อยสิบวัน แล้วก็ใช้งบประมาณอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปดล้านหกแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท โครงการนี้ได้รับการเห็นชอบจากสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดนครปฐมครับ ผมจึงเรียน หารือท่านประธานผ่านไปยังสำนักงานงบประมาณ และสำนักงานปลัด กระทรวงสาธารณสุข พร้อมทั้งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อโปรดเร่งรัดพิจารณาอนุมัติเห็นชอบโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนเงินงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อก่อสร้างโครง ก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านวรสศิริลักษณ์เชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมวรศิริลักษณ์ผู้แทนราษฎรชลบุรีเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลครับวันนี้มีเรื่องจะมาปรึกษาหารือทั้งหมดสามเรื่องครับขอสไลด์ด้วยครับ เรื่องแรกครับคือน้ำประปาไม่ไหลมีสีมีกลิ่นมีตะกอนครับเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากครับว่าในพื้นที่ของอำเภอเมืองชลบุรีจะเจอปัญหาเหล่านี้ครับแต่ที่น่าตกใจไปยิ่งกว่านั้นครับนี่คือปัญหาที่ผมได้รับร้องเรียนมาเป็นอันดับต้นๆของเขตผมครับ ขวดน้ำครับที่เห็นอยู่ในรูปครับคือน้ำตัวอย่างน้ำจากบ้านที่มีปัญหาในทุกตำบลในพื้นที่ของผมครับเริ่มตั้งแต่ตำบลแสนสุขบ้านปึกเสม็ดอ่างศิลาเหมืองห้วยกะปิหนองลีหนองข้างคอกและมากกว่านั้นครับในปีนี้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาชลบุรีครับประกาศหยุดจ่ายน้ำไปกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้งนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดครับไม่ได้มีเจตนาที่จะตำหนิการประปาส่วนภูมิภาคสาขาชลบุรีครับผมได้เข้าไปคุยกับเขาและได้ข้อมูลมาทำให้ผมรู้ว่าปัญหานี้ใหญ่เกินกว่าจะแก้ไขด้วยลำพังครับ ผมเชื่อว่าการประปาบ้านผมครับรู้ว่าสาเหตุของปัญหามันคืออะไรแต่ติดด้วยข้อจำกัดต่างๆทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยลำพังจึงขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับลงไปช่วยการประปาส่วนภูมิภาคสาขาชลบุรีแก้ไขปัญหาด้วยครับปัญหาที่สองครับสไลด์ถัดไปครับปัญหาเรื่องผิวการจราจรขรุขระเหมือนดวงจันทร์มานานนับปีครับบริเวณหน้า Happy World ถึงปากซอยสารพัดพัดช่างครับอย่างที่ทุกท่านเห็นในรูปครับผิวการจราจรขรุขระครับทำให้ชาวบ้านสัญจรลำบากและสร้างปัญหา ฝุ่นควันครับรูปที่ทุกท่านเห็นบนสไลด์ของผมเนี่ยครับไม่ใช่รูปที่ผมทำเองครับแต่เป็นรูปที่ชาวบ้านส่งมาให้ผมเพื่อแสดงว่าเขารู้สึกยังไงกับถนนตรงนี้ครับ ผมได้คุยเบื้องต้นกับ แขวงทางหลวงที่หนึ่งแล้วครับก็อย่างเหมือนกับการประปาครับเขาติดปัญหาหลายๆอย่างเหมือนกันจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับลงไปช่วยเขาแก้ไขปัญหาครับเรื่องที่สามครับปัญหาไฟแสงส่องสว่างไม่เพียงพอครับสะพานข้ามฝั่งมอเตอร์เวย์ตำบลหนองลีหนองข้างคอกครับไม่มีไฟบนสะพานครับทำให้เวลารถสัญจรสวนกันนะครับไฟส่องกันแล้วเกิดอุบัติเหตุครับยังไงฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาด้วยครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปท่านทิพาปวีณาเสถียรเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะคะดิฉันทิพาปวีณาเสถียรผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลค่ะดิฉันขอหารือท่านประธานในประเด็นที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านห้องทลาหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางถึงปัญหากลิ่นมูลสุกรที่ตลบอบอวนมาช้านานนับสิบปีแต่ไม่เคยได้รับการแก้ไขนะคะ ชาวบ้านร้องเรียนมายังดิฉันว่าฟาร์มสุกรมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องหรือไม่จึงทำให้เกิดปัญหากลิ่นเหม็นเช่นนี้ จากการลงพื้นที่สำรวจตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่ามีฟาร์มสุกรที่ลงทะเบียนอย่างถูกต้องเพียงแค่สิบเก้าฟาร์มเท่านั้นนะคะมีการลักลอบเลี้ยงสุกรเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เก้าตัวบางแห่งลักลอบเลี้ยงมากถึงสี่สิบตัว เจ้าหน้าที่มีการสุ่มตรวจฟาร์มที่ลงทะเบียนไว้ว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของการอนุญาตประกอบกิจการฟาร์มสุกรหรือไม่ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ สาเหตุที่ชาวบ้านลักลอบเลี้ยงสุกรไม่ถูกต้องคือชาวบ้านกลัวต้นทุนที่สูงขึ้นและกลัวการแข่งขันกับฟาร์มพันธสัญญาที่มีนายทุนหนุนหลังเมื่อราคาเนื้อสุกรตกต่ำชาวบ้านจึงไม่ยอมขายทำให้ปริมาณสุกรเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดดิฉันจึงขอฝากท่านประธานนะคะกำชับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้จัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างเคร่งครัดและจัดอบรมให้ความรู้กับชาวบ้านในพื้นที่ว่าการเข้ามาอยู่ในระบบอย่างถูกต้องนั้นมีข้อดีอย่างไรบ้างรวมทั้งสนับสนุนด้านการลงทุนและมีการรับรองมาตรฐานเพื่อรับประกันคุณภาพเนื้อสุกรสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตค่ะ อีกเรื่องที่ดิฉันต้องการจะหารือกับท่านประธานนะคะ หลังจากที่ฝนตกหนักติดกันหลายวันเมื่ออาทิตย์ก่อน เกิดน้ำท่วมขังในจังหวัดลำปางหลายพื้นที่โดยเฉพาะหมู่บ้านสุขสวัสดิ์ซอยสามอำเภอเมืองจังหวัดลำปางดิฉันจึงลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับนายกิติจิวสันติการรักษาการนายกเทศมนตรีเทศบาลนครลำปางท่านแจ้งว่าจะดำเนินการขุดลอกท่อที่อุดตันเพื่อแก้ปัญหาในส่วนที่ต้องรับผิดชอบแต่สาเหตุบางส่วนเกิดจากการอุดตันของรางระบายน้ำริมถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายลำปางงาวซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของแขวงการทางลำปางที่หนึ่งมีดินทรายทับถมหญ้าขึ้นรกเศษกิ่งไม้เศษขยะอุดตันอยู่ในรางระบายน้ำและท่อระบายน้ำเมื่อฝนตกหนักทำให้น้ำเอ่อล้น ท่วมเข้าหมู่บ้านสุขสวัสดิ์ซอยสามดิฉันจึงหารือท่านประธาน เพื่อแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังให้กับคนลำปางด้วยค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านศาสตราศรีปาน เชิญครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมศาสตราศรีปานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองจังหวัดสงขลาเด็กหาดใหญ่พรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้มีเรื่องมหารือกับท่านประธานทั้งสิ้นหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องที่รัฐบาลที่ผ่านมาได้ทำเอาไว้แต่ประชาชนอยากให้รัฐบาลชุดใหม่ได้ทำต่อนั่นก็คือโครงการสะพานเศรษฐกิจภาคใต้หรือแลนด์บริดจ์ครับซึ่งเชื่อมทะเลอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับขอสไลด์ด้วยครับ ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับซึ่งจะพลิกเศรษฐกิจ ของประเทศไทยจากหน้ามือเป็นหลังมือดูที่เส้นสีดำครับนั่นคือเส้นการเดินเรือแล้วก็การขนส่งนะครับถ้าเราขนส่งสินค้านะครับมาจากเกาหลีและจีนนะครับก็จะผ่าน ทะเลจีนใต้นะครับผ่านช่องแคบมะละกาซึ่งประเทศสิงคโปร์ได้ดูแลส่วนตรงนี้อยู่นะครับออกมหาสมุทรอินเดียแล้วก็สามารถไปตะวันออกกลางแล้วก็ไปที่ยุโรปได้นะครับทีนี้เนี่ยทางตะวันออกกลางก็จะมีน้ำมันนะครับซึ่งก็จะขนส่งมาทางนี้เหมือนกันส่วนเส้นสีแดงก็จะเป็นแลนด์บริดจ์ครับซึ่งรัฐบาลสมัยที่แล้วโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านก็ได้ผลักดันเรื่องนี้ ไปแล้วนะครับเชื่อมชุมพรและก็จังหวัดระนองนะครับอ่าวไทยกับอันดามันเข้าด้วยกันก็จะสร้างความได้เปรียบให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถขนส่งสินค้าแล้วก็ลดระยะเวลาได้ถึงสี่วัน นะครับก็จะมีมอเตอร์เวย์มีรถไฟทางคู่คอยส่งสินค้านะครับข้ามฝั่งไป นะครับเราก็จะกลายเป็น ศูนย์กลางการกระจายสินค้าของโลกทันที ทิศทางการขนส่งสินค้าก็จะมาอยู่ที่ประเทศไทยทันที นะครับ ส่วนเรื่องการลงทุนซึ่งเราได้วางไว้แล้วนะครับในเรื่องของการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศซาอุดิอาระเบีย วันนี้ในรอบสามสิบสองปีเราทำได้แล้วครับจะมีการลงทุนจากประเทศซาอุตั้งคลังน้ำมันโรงกลั่น ในประเทศไทยลงทุน สองแสนล้านบาทเทียบเท่าสิงคโปร์จะเป็นศูนย์กลางด้านพลังงาน นะครับซึ่งวันนี้นะครับคนไทยมีแต่ได้กับได้ คนไทยจะรวยรวยรวยแล้วก็รวยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนมีความกังวลครับถ้าโครงการนี้จะถูกยกเลิกไปจึงฝากผมผ่านไปยังท่านประธานถึงรัฐบาลชุดนี้ว่าอยากให้โครงการนี้ ได้ทำต่อ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปท่าน พันศิริกุลนาถศิริเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันพันศิริกุลนาถศิริสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย ดิฉันขอเรียนเสนอปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอศรีสำโรงในพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัยเพื่อเร่งรัดไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมขอให้ดำเนินการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างเพื่อลดอุบัติเหตุและความสูญเสียทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจำนวนสองพื้นที่ค่ะ พื้นที่ที่หนึ่งนะคะบริเวณถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าห้ากิโลเมตรที่สิบสี่ถึงกิโลเมตรที่สิบหก บริเวณหมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่หกตำบลวังทองอำเภอศรีสำโรง เป็นช่วงที่มีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นนะคะ กลางคืนรถวิ่งสัญจรไปมาทั้งรถในพื้นที่และรถวิ่งทางไกล เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งการนี้ท่านนายกประดิษฐ์พลทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองได้ขอความอนุเคราะห์มาการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างครั้งนี้จะใช้งบประมาณราว สองจุดหก ล้านบาทในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็กงบประมาณก็ไม่มีเพียงพอค่ะ ในพื้นที่ที่สองค่ะบริเวณถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสามศูนย์เก้ากิโลเมตรที่ศูนย์ถึงกิโลเมตรที่สิบสองบวกห้าหกเก้า บริเวณหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่แปดตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรง ซึ่งเชื่อมต่อกับจุดตัดตัดถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสามสี่เจ็ดกิโลเมตรที่ศูนย์ถึงกิโลเมตรที่ห้าบวกสองแปดสี่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัย ริมถนนบริเวณนี้ประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นค่ะรถวิ่งผ่านจำนวนมาก เป็นเส้นทางที่ลัดสั้นตัดจากตัวเมืองทางทิศตะวันตกไปยังอำเภอศรีสำโรงแล้วไปยังอำเภอสวรรคโลกการนี้ท่านนายกแสงแสนศักดิ์อ่องคลายท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังใหญ่ ได้แจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งการใช้งบประมาณพื้นที่แห่งนี้จะอยู่ในราว สองจุดแปด ล้านบาทท้องถิ่นมีงบประมาณไม่เพียงพอจึงขอเร่งรัดไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมนะคะพิจารณาให้แขวงทางหลวงสุโขทัยได้ดำเนินการให้พี่น้องประชาชนโดยด่วนค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ สภาผู้แทนราษฎรนะครับยินดีต้อนรับ คณะอาจารย์นะครับประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกรุงเทพนะครับยินดีต้อนรับครับ ต่อไปนะครับอีกสามท่านนะครับ ท่านอดิพงษ์ทิติพิทยานะครับแล้วก็ท่านยานีนาถเข็มนาค ท่านสุรเกียรติเทียนทองนะครับเชิญท่านอดิพงษ์ทิติพิทยาเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายอดิพงษ์ทิติพิทยาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เขตเลือกตั้งที่สามอำเภอกระสังอำเภอห้วยลาดตำบลป่าชันตำบลโคกขมิ้นของอำเภอพระพลาชัยพรรคภูมิใจไทย กับผมขออนุญาตปรึกษาหารือเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ในสองประเด็นดังต่อไปนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งก่อนอื่นเลยต้องขอบพระคุณท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนพี่น้อง กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลที่ได้รับการปรับเงินเดือนค่าตอบแทนแต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ยังไม่ได้รับการปรับเงินเดือนค่าตอบแทนมานานแล้วครับ และผมก็ได้รับการสอบถามมาโดยตลอดก็คือกลุ่มข้าราชการพนักงานจ้างลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าเมื่อไหร่จะมีการปรับค่าตอบแทนเงินเดือนยกตัวอย่างเช่นพนักงานจ้างทั่วไปของอบตของเทศบาลครับ อัตราค่าตอบแทนเดือนละ เก้าพัน บาทมีค่าเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวเดือนละ หนึ่งพัน รวมเป็น หนึ่งหมื่น บาท เฉลี่ยแล้ววันละสามร้อยสามสิบสาม บาทต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำซึ่งไม่เพียงพอแก่การดำรงชีพณปัจจุบันที่ข้าวของราคาแพงสูงขึ้นทุกวันจึงขอนำเรียนไปยังกระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเพื่อพิจารณาค่าตอบแทนให้กับพี่น้องข้าราชการลูกจ้างพนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องชาวท้องถิ่นด้วยครับเรื่องที่สองได้รับแจ้งจากนายชนิพงษ์ชัยวัชรกำพลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองไผ่ว่าถนนสายบลทหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เชื่อมระหว่างอำเภอจากตำบลเมืองไผ่ของอำเภอกระสังถึงถึงตำบลบ้านตะโกของอำเภอห้วยลาดระยะทางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรมีสภาพชำรุดทรุดโทรมอย่างมากชาวบ้านต้องสัญจรไปมาด้วยความยากลำบากบ่อยครั้งที่เกิดอุบัติเหตุ ถนนสายนี้ชาวบ้านหลายหมู่บ้านใช้สัญจรร่วมกันทั้งขนสินค้าทางการเกษตรส่งบุตรลูกหลานไปโรงเรียนและเดินทางไปทำงานในตัวจังหวัดจึงขอนำเรียนไปยังกระทรวงมหาดไทยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาซ่อมแซมปรับปรุงถนนสายดังกล่าวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนด้วยครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปท่านยานีนาถเข็มนาคเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันยานีนาถเข็มนาคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญเขตสองพรรคภูมิใจไทยค่ะท่านประธานคะดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานอยู่สองประเด็นประเด็นแรกเป็นเรื่องของอปพล ถ้าพูดถึงเรื่องอปพลดิฉันมั่นใจว่าทุกท่านทราบดีไม่ว่าจะเป็นงานศพงานแต่งงานบวชงานบุญประเพณีหรือแม้แต่งานกิจกรรมในชุมชนฝนจะตกแดดจะออกพี่น้องอปพลก็จะออกมาทำหน้าที่ดูแลพี่น้องของเรามาโดยตลอดดิฉันเองนะคะได้ร่วมงานกับพี่น้องอปพลมานานนะคะเห็นใจค่ะท่านประธานไม่มีค่าตอบแทนไม่มีสวัสดิการใดๆนะคะดิฉันเองเรียนท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยได้โปรดเถอะค่ะ จัดงบประมาณเพื่อเป็นค่าตอบแทนสวัสดิการให้พี่น้องอปพลของดิฉันได้มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ ประเด็นที่สองค่ะท่านประธานเป็นเรื่องของดิฉันเองได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องตำบลชนุมาน ตำบลโคกกงตำบลโคกสารสืบเนื่องจากถนน ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สามสี่ค่ะท่านประธานซึ่งถนนแห่งนี้เป็นถนนที่พี่น้องใช้ขนส่งสินค้าทางการเกษตรเป็นถนนที่ต้องเดินทางเชื่อมต่อไปในตัวเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเป็นถนนที่เดินทางไปจากจังหวัดมุกดาหารจังหวัดอุบลราชธานีถนนดังกล่าวค่ะท่านประธานมีทุกมีรถยนต์ทุกประเภทวิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแต่ถนนดังกล่าวคับแคบ และโดยเฉพาะเวลากลางคืนไฟแสงสว่างมืดค่ะท่านประธาน จุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือจุดบ้านนาสีดา ตำบลชนุมานจุดบ้านโคกนกกระเต็นตำบลโคกสารยาวต่อเนื่องไปบ้านบุ่งเขียวตำบลโคกกง ดิฉันเองเรียนท่านประธานฝากไปถึงกระทรวงคมนาคมได้โปรดจัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างให้เป็นถนนสี่ช่องจราจรและมีไฟแสงส่องสว่างให้พี่น้องเพื่อเดินทางและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับขอบคุณครับต่อไปท่านสุรเกียรติเทียนทองเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมสุรเกียรติเทียนทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับวันนี้ผมขอหารือท่านประธานในสองประเด็นครับประเด็นที่หนึ่งครับท่านประธานเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมทางรถไฟสายเหนือห้าชุมชนครับก็คือชุมชนสวนผักชุมชนเคหสถานเจริญชัยชุมชนภักดี ชุมชนไซคู่ชุมชนใกล้เคียงรวมถึงประชาชนที่อยู่ในซอยวิภาวดีรังสิตสิบเจ็ดและสิบเก้าครับโดยปัจจุบันครับพี่น้องประชาชนได้ร้องขอให้มีการสร้างสะพานลอยเชื่อมต่อขยายจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีจตุจักรครับ ให้ต่อขยายข้ามถนนกำแพงเพชรสองครับมาถึงบริเวณทางออกท้ายซอยบริเวณวิภาวดีสิบเจ็ดและสิบเก้าครับโดยปัจจุบันครับพี่น้องประชาชนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสถานีจตุจักรเนี่ย ต้องเสี่ยงข้ามถนนกำแพงเพชรสองครับซึ่งมีความกว้างถึงหกเลนครับโดยไม่มีสะพานลอยหรือว่าไม่มีทางม้าลายใดๆครับท่านประธานทำให้เกิดอุบัติเหตุและเกิดการสูญเสียกันอยู่บ่อยครั้งดังนั้นผมขอฝากถึง การรถไฟแห่งประเทศไทยครับและกรุงเทพมหานครครับช่วยพิจารณาสร้างสะพานลอยข้ามถนนกำแพงเพชรสองในจุดดังกล่าวครับเพื่อประโยชน์ของทุกฝ่ายครับเพราะว่าจะทำให้มีผู้มาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงเพิ่มมากขึ้นด้วยครับท่านประธานในประเด็นที่สองครับท่านประธานสืบเนื่องจากที่สสขัตติยาสวัสดิผลครับพรรคเพื่อไทยได้เคยนำเรื่องนี้มาหารือแล้วในสภาแห่งแห่งนี้ครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับผู้เช่าแผงการค้าที่ตลาดโดมปตทครับพื้นที่ของการรถไฟกมสิบเอ็ดหลังจากที่ได้หารือไปครับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการประชุมร่วมกับผู้เช่าแผงครับแต่ว่ามาตรการที่ออกมาก็ยังมีการเรียกเก็บค่าเช่าย้อนหลังในช่วงโควิดที่ผ่านมาครับโดยผู้เช่าเนี่ยต้องเซ็น ยอมรับสภาพหนี้ก่อนถึงจะสามารถต่อสัญญาใหม่ได้ครับท่านประธานก็ขอฝากถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยครับขอให้ท่านช่วยพิจารณาให้ความอนุเคราะห์ครับให้ในการต่อสัญญาผู้เช่ารายเดิม ออกไปก่อนได้ไหมนะครับต่อให้ไปก่อนนะครับแล้วค่อย ค่าเช่าที่ค้างค้างกันอยู่เนี่ยนะครับค่อยมาเจรจากันตกลงกันทีหลังนะครับเพราะว่าผู้เช่าส่วนใหญ่ครับเป็นผู้ที่ค้าขายแล้วก็อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยเป็นเวลานานแล้วนะครับเพื่อลดผลกระทบกับผู้ค้าในบริเวณในบริเวณนั้นครับท่านประธานครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับสองท่านสุดท้ายนะครับท่านเฉลิมพงษ์แสงแสงดีนะครับแล้วก็ท่านกรวีปริศนานันทกุลเชิญท่านเฉลิมพงษ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายเฉลิมพงษ์แสงดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตสองพรรคก้าวไกลขอนำเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนมาหารือต่อท่านประธานดังนี้เรื่องแรกการก่อสร้างถนนหลวงปู่สุภาป่าตองระยะทางสามกิโลเมตรเกิดการทิ้งร้างไม่มีการสานต่อทราบว่าขาดรายงานข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมจากเทศบาลตำบลฉลองและเทศบาลเมืองป่าตองที่ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโครงการนี้ใช้งบประมาณภัยพิบัติจังหวัดภูเก็ตเกือบห้าสิบล้านแต่ตอนนี้ยังไม่คืบหน้าประชาชนไม่สามารถสัญจร ไปมาได้ ขอฝากท่านประธานหารือไปยังกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรื่องที่สองครับปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ตำบลฉลองตำบลลาวัยตำบลกะลนใช้น้ำต่อวันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน คิว โดยมีแหล่งน้ำแหล่งเดียวคืออ่างเก็บน้ำคลองกระทะ ซึ่งในปัจจุบันยังคงเหลือน้ำดิบเพียง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ประชาชนในพื้นที่จึงขอผลักดันงบประมาณโครงการปรับปรุงขยายการประปาส่วนภูมิภาคสาขาพังงาภูเก็ตแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำจึงฝากท่านประธานหารือไปยังกระทรวงมหาดไทยครับเรื่องที่สามถนนแขวงทางหลวงเส้นทาง สี่ศูนย์สองสี่ ตั้งแต่แยกสายยวน จนถึงหน้าซุปเปอร์ชิพลาวัยและหน้าวัดฉลองถึงปั๊มปตทฉลอง มีการใช้งานเป็นเวลานานทำให้ปัจจุบันพื้นผิวถนนมีการ เสื่อมสภาพหลุดลอกเกิดอุบัติเหตุกับประชาชนและนักท่องเที่ยวบ่อยครั้งดังนั้นขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการซ่อมแซมเพื่อความปลอดภัยในการสัญจรฝากท่านประธานหารือไปยังกระทรวงคมนาคมครับเรื่องสุดท้ายครับขอให้จังหวัดภูเก็ตมีคำสั่งแจ้งหน่วยงานท้องถิ่นให้ออกเทศบัญญัติห้ามการใช้โฟมในพื้นที่หน้าหาดเช่นกล่องโฟมหรือบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ในการแก้ไขปัญหาขยะพลาสติก ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองต้นแบบในการจัดการขยะให้สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกฝากท่านประธานหารือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปท่านกรวีปริศนานันทกุลครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกรวีปริศนานันทกุลพรรคภูมิใจไทยคนจังหวัดอ่างทองแท้ๆครับ ขออนุญาตนำสะท้อนปัญหาเรื่องการก่อสร้างเขื่อนริมน้ำเจ้าพระยาในเขตจังหวัดอ่างทองนะครับทั้งแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยทั้งหมดสิบสองจุดครับ ขอสไลด์นะครับจุดแรกนะครับบริเวณหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกตำบลชัยโยจุดที่สองนะครับหมู่ที่สี่ตำบลเทวราชทั้งสองจุดนั้นอยู่ในระหว่างการก่อสร้างซึ่งพอดีกับช่วงน้ำหลากนะครับก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้หาวิธีป้องกันเฉพาะหน้าไม่ให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างจุดที่สามคือหมู่ที่หนึ่งตำบลหลักฟ้าจุดที่สี่หมู่ที่สามตำบลจระเข้ร้องครับทั้งสองจุดขอโทษนะครับสไลด์เดิมนะครับทั้งสองจุดนะครับผมได้ติดตามตั้งแต่สมัยที่แล้วตอนนี้ได้รับงบประมาณแล้วแต่ยังไม่ได้ลงมือก่อสร้างนะครับหลังจากหน้าน้ำก็ขอให้เร่งรัดติดตามในการลงมือก่อสร้างนะครับจุดที่ห้าจุดที่หกนะครับก็คือหมู่ที่สองตำบลชัยโยและหมู่ที่ห้าตำบลราชสถิตทั้งสองจุดนั้นยังไม่ได้รับงบประมาณและได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติใหญ่น้ำท่วมในปีที่แล้วนะครับจุดต่อไปนะครับสไลด์ต่อไปนะครับจุดที่เจ็ดนะครับหมู่ที่สองหมู่ที่สามตำบลบางระกำนะครับและจุดที่แปดหมู่ที่สองตำบลทางพระบริเวณหน้าวัดเกาะนะครับทั้งสองจุดนี้อยู่ริมแม่น้ำน้อยได้รับงบประมาณแต่ยังไม่ได้ลงมือก่อสร้างขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทำประชาคมรับฟังความต้องการของชาวบ้านก่อนที่จะลงมือก่อสร้างนะครับสไลด์ต่อไปนะครับจุดที่เก้านะครับหมู่ที่สาม สี่ตำบลบ่อแร่จุดที่สิบครับหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่หกตำบลบางระกำและจุดที่สิบเอ็ดหมู่ที่หกตำบลองครักษ์นะครับทั้งสามจุดนะครับยังไม่ได้รับงบประมาณนะครับและได้รับความเสียหายใหญ่จากน้ำท่วมรอบที่ผ่านมานะครับจุดต่อไปนะครับจุดที่สิบสองจุดสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของการซ่อมแซมเขื่อนที่หมู่เจ็ดตำบลบางเจ้าฉ่าก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยยังไม่ได้ใช้งานเลยครับพังตามรูปแล้วนะครับเขื่อนทั้งหมดอยู่ในการดูแลของ กรมโยธาธิการและผังเมืองดังนั้นฝากท่านประธานนะครับไปยังกรมโยธาธิการและผังเมืองให้ไปจัดสรรงบประมาณเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของไฟทางส่องสว่างของทางหลวงชนบทนะครับที่อท ศูนย์สองสี่ บริเวณบ้านแก้วกระจ่างตำบลศรีบัวทองและจุดสุดท้ายนะครับชุมชนบ้านวัดลั่นทมหมู่ที่สามหมู่ที่สี่ตำบลลำสักยังไม่มีไฟทางส่องสว่างขอประสานไปยังทางหลวงชนบทในการแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านสุดท้ายนิดเดียวครับท่านประธานครับเรื่องของสภาของพวกเราพวกกับผมพรรคภูมิใจไทยนะครับก็ได้ติดตามแล้วก็รับฟังปัญหาเรื่องของการจัดสรรงบประมาณในการหาอาหารให้กับเพื่อนสมาชิกอยากจะฝากท่านรองประธานสภาทั้งสองท่านนะครับถ้าหากว่าเราได้รับฟังปัญหาหลายด้านเหลือเกินทั้งเรื่องของบางวันอาหารไม่พอบางวันอาหารเหลือนะครับเพื่อที่จะเป็นการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ประหยัดงบประมาณเนี่ยทางพวกเราพรรคภูมิใจไทยเสนออย่างนี้ได้ไหมครับให้ท่านจัดเตรียมสถานที่เอาไว้ อาจจะดูแลเรื่องของอุปกรณ์ถ้วยจานชามเจ้าหน้าที่มาดูแลเรื่องของการทำความสะอาดและเรื่องของอาหารเนี่ยพวกเราสมาชิกเรามีเงินเดือนอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะลดแบ่งเบาปัญหาแล้วก็ลดงบประมาณซึ่งใช้งบประมาณปีหนึ่งแปดสิบล้านบาทถึงร้อยล้านบาทเนี่ยจะได้เอาไปใช้งบประมาณในส่วนอื่นที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ ขออนุญาตตอบนะครับเรื่องอาหาร เรื่องอาหารนี่นะครับปีหนึ่งเราได้งบอยู่เจ็ดสิบกว่าล้านนะครับ แต่เราใช้ไม่หมดครับ ทุกครั้งจะใช้ไม่หมดนะครับใช้แค่ประมาณห้าสิบล้านเหลือประมาณยี่สิบล้านทุกปี นะครับ ปัญหาคือว่า คนกินไม่ได้กำหนดคนกำหนดไม่ได้กิน นะครับการบริหารจัดการอาหารเนี่ยเป็นเรื่องของคลัง นะครับวันนี้ผมในฐานะที่รับผิดชอบพยายามแก้ไข นะครับแล้วก็พยายามจัดการเรื่องมาเฟียทั้งหลาย นะครับก็ยังจัดการยากนะครับแต่คิดว่าเดือนหน้านะครับคงจะแก้ปัญหาแล้วก็ให้ ทุกทุกเรื่องที่เราได้รับทราบมาลุล่วงไปด้วยดีนะครับพยายามแก้ปัญหาอยู่นะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่พวกเราจะต้อง พยายามแก้ไขนะครับผมรับปากว่าจะดีขึ้นนะครับนะครับท่านครับขอบคุณครับ